เปิด ห้า ดาราขึ้นชื่อเรื่องมากที่สุดทั้งวงการรู้เห็นพฤติกรรมดี ถ้าให้พูดถึงเรื่องดาราแล้ว เราเองก็ต้องมองที่ดารามีความ friendly มีความสามารถในการทำงานเยอะ เพราะต้องการให้เป็นที่ชื่นชอบ และเป็นที่พึงพอใจของประชาชนอยู่เสมอมา แต่ก็มีดาราอีกแบบหนึ่งที่มีนิสัยอีกแบบคือทำงานด้วยยากที่สุด เป็นบุคคลที่เรื่องมาก นิดๆหน่อยๆก็ไม่เอา และเป็นที่เมาส์ของคนทำงานด้วยกัน จนทำให้ดำเนินงานได้อย่างยากลำบาก ซึ่งวันนี้เรามี ห้า ดาราที่จะนำมาเผยกันตามมาดูกันดีกว่า หนึ่ง โดนัทมนัสนันท์ สาวติดคนสวย อย่างโดนัทมนัสนันท์นั้นก็ถูกเมาให้แซดว่าหลังจากที่เจ้าตัวผันมาทำงานเป็นผู้จัดนั้นเลือกมากแบบสุดๆ ปรับเปลี่ยนและอยากได้นู่นนี่ตลอดเวลา ซึ่งทางสาวโดนัทก็ออกมายอมรับแบบตรงๆว่าตนนั้นเรื่องมากจริง เพราะอยากที่จะให้งานออกมาดี เลยต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับละครของตนเท่านั้น สอง ใหม่ดาวิกา โดนเมาส์สนั่นวงการจนกลายเป็นดราม่าไปพักใหญ่สำหรับนางเอกสาวพันล้านอย่างใหม่ดาวิกาที่มีข่าวว่าเจ้าตัวทำงานยากมาก ตอนที่ถ่ายแฟชั่นเจ้าตัวนั้นทั้งขอเปลี่ยนชุด ขอเปลี่ยนเสื้อ ขอเปลี่ยนสถานที่ แต่เธอก็ได้ออกมาปฏิเสธไป พร้อมทั้งถูกติดภาพลักษณ์ว่าเป็นดาราเรื่องมากในที่สุด สาม เจมส์จิรายุ ซุปตาหนุ่มหน้าหวานอย่างหนุ่มเจมส์ก็ถูกเมาแรงว่าเจ้าตัวนั้นเรื่องมาก ทำงานด้วยยากมาก เพราะเวลาไปไหนนั้นต้องมีบอดี้การ์ดตามเป็นสิบกว่าคน เสมือนเป็นซูเปอร์สตาร์ชื่อดังระดับโลก งานนี้เจ้าตัวรีบออกมาปฏิเสธเลยว่าไม่ใช่แน่นอน สี่ ต่อธนภพ หนุ่มหล่อขวัญใจวัยรุ่นอย่างต่อธนภพ ก็มีเรื่องเมาแรงออกมาว่าเจ้าตัวนั้นเรื่องมาก และหลังจากที่มีงานรุมเข้ามาเยอะนั้น ก็แสดงพฤติกรรมไม่น่ารัก ด้วยการชักสีหน้าใส่ผู้ใหญ่คนหนึ่ง แต่แล้วหนุ่มต่อธนภพก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่จริง แน่นอน เพราะเขาไม่เคยแสดงอาการแบบนั้นใส่ใคร ห้า เอสเธอร์สุปีลีลา สาวน้อยสวยใสอย่างสาวเอสเธอร์นั้นก็มีข่าวออกมาว่าเจ้าตัวน่ะเรื่องมากแบบสุดๆ แถมยังขอเพิ่มค่าตัวอีกด้วย ทั้งแยกห้องแต่งตัวและอื่นๆอีกมากมาย จนทีมงานไม่อยากทำงานด้วย สาวเอสเธอร์ก็มักจะออกมาโต้อยู่เป็นประจำว่าหนูไม่ได้เรื่องมากค่ะ อีกทั้งในวงการไทยยังมีที่ถูกโยงอีกมากมาย จากคนบันเทิงออกมา แต่ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อดาราออกมา อาทิเช่น อุ๊ยใครนะ ดาราสาวหน้าสวย แก้มป่องดังแล้วเรื่องเยอะ จนกองป่วน ดาราสาวหน้าสวยทำเรื่องเยอะ จนสื่อเอื่อมระอา ถามว่าสวยไหม ก็สวยมาก อยู่วงการมานาน ดังแบบลุ่มๆดอนๆ คือดังบ้างไม่ดังบ้างเป็นพักๆ แต่ที่รู้ๆ ช่วงหลังๆมามีกระแสอยู่เรื่อยๆ ทีนี้เรื่องมันดันมีมาว่า หลายคนเขาลือเขาอ้างกันมาอย่างยาวนานว่าชีคนนี้น่ะ เรื่องมากก็ที่หนึ่ง ปากแจ๋วก็ที่หนึ่ง และเวอร์เป็นที่หนึ่งเช่นกัน